ลงหน่อยลูก
ห้า ห้าสี่สามสองเมื่อกี้
เป็นยังไงบ้างผู้ถือหุ้น2 ล้านหุ้น
ค่ะ
<laughs>
ก็คิดมาดีแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าหลาย
อืม
ๆ คนก็อยากจะจริงๆอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมลงทุนด้วยกัน เพราะคิดว่าไม่มีอะไรน่าจะต้องกังวลค่ะ
อืม
น่าจะหลังจากนี้น่าจะมีแต่ความปังอยู่แล้ว
ตอนนาทีสั่นละครังก็รู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่นะ
เห็น
หนูตื่นเต้นตอนแรกหนูกะว่าเราไม่น่าจะตื่นเต้นอะไรแต่พอเราไปยืนตรงนั้นจริงๆก็ตื่นเต้นเพราะก็ลุ้นเลขหุ้นจำนวนที่มันจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมลุ้นราคาไหมจริงๆตอนแรก
ลุ้น
เออ
แต่จริงๆหวังอยากว่า หวังที่ไม่กล้าหวังว่าอาจจะดีดไปถึง10อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าก็ดีดเร็วนะ
เร็วเร็วค่ะเพราะตอนนี้ก็ได้กำไรกัน
เออ
ฉ่ำอยู่ค่ะ
อืม อืมส่วนตัวคนจะมองว่าเฮ้ยจริงๆวันที่มิสแกรนด์มาถึงนี้อิงฟ้าก็มีส่วนเหมือนกันรู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้าง
โหหนูขอเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในครอบครัวดีกว่า ก็ไปพร้อมๆกันในครอบครัวมิสแกรนด์เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วความสำเร็จเบื้องหลังก็คือบอสณวัฒน์อยู่ดี
เออ อืม
อิงฟ้ารู้สึกไงว่าการที่เกิดการระดมทุนขนาดนี้แล้วมันจะทำให้แบบปีถัดไปมิสแกรนด์จะพัฒนาไปยังไงบ้างเรามองยังไงบ้าง
หนูว่ามันจะมีความหลากหลายมากขึ้นก็คือในมุมมองของหนูพยายามที่จะมองหาน้องๆนางงามที่จะมาอยู่ในครอบครัวกับเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง
อืม
เพื่อที่เราจะได้เจาะกลุ่มตลาดหลายๆกลุ่มไม่ใช่แค่กลุ่มนางงามอย่างเดียว
จ้ะ
เพื่อความปังหรือว่าเพื่อความก้าวหน้าในแต่ละสาขาที่น้องๆจะได้แบบว่าครอบครัวเราจะแบบเจริญไปพร้อมกันอะไรเงี้ย
อืม
เพราะนอกจากนางงามแล้วพี่ณวัฒน์ยังบอกว่ายังมีเกี่ยวกับอีเวนต์เรื่องโชว์โดยมีโชว์เราเป็นหลักอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ ก็จะมีใน part ศิลปินที่จะเป็นคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีใน part ของการเป็นนักแสดง แล้วก็ในปี 24 เนี่ยค่ะ จะเป็น T-pop ซึ่งเราก็จะมีแบบว่าทำจริง ๆ จังๆ เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากให้รอติดตามดูว่าน้องๆ ในปี 2024 ใครจะได้แบบเป็นสมาชิกใน
อืม
T-pop Miss Grand
การบ้านเราจะเยอะจะมากขึ้นไหมครับเพราะว่าโจทย์มันก็ยากขึ้นไปเรื่อย
ยากยากค่ะ แต่ก็เป็นช่วงที่เหมือนเราก็ดีใจที่เราได้รับความไว้วางใจจากทางผู้ใหญ่จากทางบอสให้เราได้ดูแลหรือได้ช่วยในการดูน้องๆด้วย ก็ต้องทำการบ้านหนักเพิ่มมากขึ้น
อย่างพอเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเราตั้งรับความร่ำรวยยังไงบ้างคะรวยอยู่แล้วรวยอีกรวยได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วรวยต่อไป
ไป
จริงๆอะหนูเป็นคนที่มีความรู้เรื่องหุ้นค่อนข้างน้อยมากๆอะไรเงี้ย
<laughs> จ้ะ
ถ้าเป็นตัวเลขก็คือเรื่องเดียวที่ถนัดก็คือเรื่องของหวย แต่
<laughs>
พอมาเป็นเรื่องหุ้นหนูก็เลยแบบนิดนึงเหมือนเราได้
เออ
ก็หนูก็ยังคิดนะว่าอยู่ในจุดที่ เราจะทำเป็นทุกอย่างเลยเหรออะไรเงี้ยแม้กระทั่งในสิ่งที่เราไม่เคยรู้หรือไม่ถนัดมาก่อน
อ่า
ก็ถือว่าเป็นอีก
เออ
part หนึ่งที่นอกเหนือจากเราได้รายได้เสริมไปแล้วก็ยังทำให้เราแบบเติบโตไปใน part ของนักธุรกิจด้วย
อืมอืมเพราะฉะนั้นคำว่ารวยไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะ
ไม่มีที่สิ้นสุด
ๆ สำหรับ
<laughs>
สา
สาธุ
ธุค่ะ
สำหรับอิงฟ้าก็คือนางงามเท่ากับ ธุรกิจจริงๆใช่ไหมครับตอนนี้
หนูว่าน่าจะใช่อ่ะก็เพราะว่ามันก็ไปหลากหลายแล้วจริงๆจนถึงตลาดหุ้นอะไรเงี้ยก็น่าจะใช้คำนี้ได้แล้วอะ
อืม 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 ส่วนตัวฟ้าทำอะไรมาเยอะเหมือนกันปีหน้าเราอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมแบบที่สานฝันตัวเอง
อ๋อ
โปรเจกต์ใหญ่ๆของเรา
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ของหนูก็ complete ทุกอย่างแล้วในเรื่องนางงาม
อืม
ตอนนี้ก็เหลือใน part ของภาพยนตร์แล้วก็ละครค่ะ ซึ่งเดือนกุมภาก็จะเป็นละครบางกอกคณิกาที่เราก็รอดู
เออ
feedback จากหลาย ๆ คนว่าใน part การแสดงเขาจะชื่นชอบแค่ไหน แล้วก็ภาพยนตร์ที่เพิ่งไปถ่ายมา ก็อันนั้นก็ลุ้นเหมือนกันในเดือนสิงหาคม
อย่างละครที่ออกมา feedback ดีมากเป็นแบบสาว
เออ
โอ้
กูบอกให้มึง
สาวแซ่บมาก
<laughs> เออ
กราบ ค่ะ
ลดนะ
โอ้หนูก็ทำการบ้านหนักมากๆอย่างเช่น
ลดนะ
พอเรารู้ว่าเป็นโสเภณีอย่างเงี้ย ก็ลงพื้นที่จริงๆว่า เขามีการแบบอาชีพเขาอะ
ยังไง
ไป research
เขาทำยังไง research จริงๆอะไรเงี้ย
เออ จริงเหรอลงเลยเหรอลูก
ใช่ใช่หนูขับรถไปดูตามถนนที่เขาแบบว่า
อืม อ่าอ่าอ่า
มีเรื่องชื่อเออ
อะไรเงี้ย ไปดูใช่ใช่ค่ะก็ทำให้เราแบบเหมือนได้ไม่ได้ซึมซับของอาชีพ
เออ
sex worker มากขึ้น
อืม sex worker เออ
ด้วย
อย่างนี้ต้องตีโจทย์ยังไงบ้างพอได้ลงพื้นที่แล้วว่ามันจะต้องดีไซน์ให้มันเป็น
ต้องทำยังไง
เก็บข้อมูลไหม
อิงฟ้ายังไง character ยังไงบ้าง
สัมมีสัมภาษณ์ไหม
มี
เออ
อ๋อมีสัมภาษณ์ด้วย
แต่ว่าหนูไม่ได้สัมเองให้พี่ที่นั่งหน้ารถสัมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เห็นหลากหลายจะมีทั้งคนที่มีอายุหน่อยแล้ววัยรุ่นมีหลากหลายอะไรเงี้ยเราก็จะดูว่าเวลาเขาคุยกับลูกค้าเขาคุยยังไง
อ่า ค่ะ อืม
มีแบบความมันจะมีทั้งกลุ่มที่เราเจอแบบเหมือนเต็มใจที่จะมาทำแล้วก็ดูเหมือนเป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะมาทำอะไร
อืม
ซึ่งมันสามารถเอาปรับใช้ในบทละครเราจริงๆได้
ได้อย่างมากๆเลยค่ะได้อย่างมากเพราะว่าตัวละครมันจะมีความซับซ้อนของมันอยู่ในการเป็นโสเภณีอะไรเงี้ย
อืม อืม เออหลายคนจะมองว่าเอ้ยดูร้ายแต่ว่าดูน่าสนใจอันนี้แบบเรา spoil อะไรได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะร้ายได้ก็คือพี่สันนะคะเขาก็แบบว่า
เออ
มันยังน่ารักอยู่อ่ะขอแบบร้ายกว่านี้ซึ่งเสียงเราแบบทำยังไงให้มันหน้าเรามันยังดูน่ารักอยู่แล้วก็โอ้โหทำการบ้านหนักอยู่ค่ะกับการแบบใช้เสียง
<laughs> เออ ค่ะ อืม
ตะคอกยังไงให้มันยังไม่หวานไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
โจทย์นี้มันยากกับเราไหมครับแบบ
ก็หนัก
เออ
ร้ายๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบ
งาน แบบ
อย่าง teaser ที่ออกไปที่ได้รับผลการตอบรับดีมากคือกูบอกให้มึงกราบอะเป็นท่อนที่หลาย
เออ
take อยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
หลาย take กว่าจะได้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมกับ
ด้วยความที่พี่นกกับพี่อ้อมส่งพลังเรายังไงบ้างนั่นก็ดูแบบว่าโหใหญ่เล่นใหญ่กว่าเรา
อ๋อ
แม่นะ
เขาอีก
คือพี่อ้อมอะเขาจะเอ็นดูหนูมากเขาจะเรียกอิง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 อะไรเงี้ยซึ่งแต่ว่าพอเข้าบทตัวละครปุ๊บเนี่ยมันจะมีความ จะต้องสู้กันอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบส่งให้เราดีมากอย่างเช่นแบบว่าก่อนจะเข้าฉากพี่อ้อมก็จะแบบว่าเอาอิงมาส่งกันหน่อยไหมจะได้เข้าฉากแล้วเล่นได้เลยอย่างเงี้ยส่วนพี่นกก็คือ
จ้ะ
แค่เขานั่งเฉยๆหนูก็กลัวแล้วอะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบดูน่าเกรง
อ่า
ขามมากๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นบุญของหนูมากๆที่ละครเรื่องแรกเราได้เล่นกับ
อืม
อืม
นักแสดงแบบเบอร์ใหญ่
จะ
อืม
ขนาดนี้
มีโอกาสได้เห็นความเซ็กซี่ของอิงฟ้าในเรื่องไหมเพราะมันเป็นแบบ
แต่มันต้องเห็นนี่เพราะมันต้อง
สไตล์นี้
ม
หลายคนรีอดูฉาก
เออ
love scene นะ
เออ
เพราะพี่ณวัฒน์บอกว่าเอาไปเลยเต็มที่
<laughs>
อ๋อเหรอ
เออ
มีค่ะแต่ว่าจะเป็น
เออ
love scene เบอร์ไหนก็รอติดตามดูค่ะ
อืมแต่อิงฟ้ามี limit ไหมตัวเอง
มีค่ะเพราะว่าสมมุติว่าถ้าฉากไหนที่เรารู้สึกว่า
มีเนาะ
แต่เราเข้าใจ mood ของหนังอะบางทีมันต้อง real มากๆอาจจะต้องใช้ stand-in ในการช่วยฉากนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แปลว่ามันมีฉากหนักๆด้วยใช่ไหมครับ
มี
เลิฟ
ค่ะก็ถือว่าเป็นละครเรื่องแรกที่โหดมากๆมากๆเหมือนกัน
แล้วพี่สันเขาอยากให้ real ขนาดไหนเพราะว่าเขาทำจริงมาตลอด
เพราะว่ามุมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อยากให้คนดูดูแล้วเชื่อจริงๆในหลายๆฉากถ้าสมมติบางทีใช้ stand in มันอาจจะดูแบบไม่สมจริงเข้ากับตัวเรา
แต่แฟนคลับน่าจะเข้าใจเนาะถ้าเป็นฉากพวกนี้อ่ะ
เข้าใจ
เออ
เข้าใจค่ะ
อันนี้เช็ค feedback มาแล้ว
กลัวเขาจะแบบว่าเออแบบ
เข้าใจอาจจะมีห่วงบ้างเล็กน้อยแต่ก็เข้าใจค่ะ
เออ ส่วนหนังเป็นยัง
ค่ะ
เพิ่งไปถ่ายมาเป็นยังไงบ้าง
ไงบ้างเห็นว่าโหดเหมือนกัน
โหหนูพูดตรงๆจากใจเลยนะว่า โหดมาก โหดแบบโหดว่าละครว่าโหดแล้วแต่หนังคือโหดโหดกว่า
ค่ะ
เพราะว่าที่หนูไปก็คือมันแทบจะไม่มีร่มเลยมีแต่แดดอะไรอย่างเงี้ยอย่างผิวนี่คือลงวันนี้ลงมาหลายเบอร์อยู่เหมือนกันเพราะว่าไหม้มากแล้วก็
เออ เออ
ความ real การแสดงก็คือมันยากกว่าละครก็บางทีสิ่งที่ยากสุดๆเลยก็คือต้อง move on เขาเรียกว่าเวลาเล่นเสร็จ cut แล้วเอาออกมาให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเล่นหลาย
ออกมาให้ได้
take แล้วก็ real มากๆจริงๆอ่ะ
เออพี่บอสก็คือแบบเคี่ยวสุดๆเลย
เคี่ยวมาก โอ้โหโหดมากคือถ้าทุกคนได้ดูอะทุกคนจะเข้าใจเลยว่าเดี๋ยวเดือนมกราที่จะต้องหายไปเต็มเดือนเลยกับการถ่ายเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นครั้งแรกที่อิงฟ้าพูดว่ายากมากเลยนะ
ยาก
ปกติเราไม่เคยใช้คำนี้ออกจากปากเลยนะ
เราชิวๆเนาะ
ยากจนหนูต้องแบบยกมือไหว้ทีมงานแล้วแบบใช่ค่ะว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ
โอ้โหมันสุดมากจริงๆ
อ่าฮะ
เออ
โดยเฉพาะเรื่องของ acting การละคร
จริงๆพี่บอสเขาบอกไหมว่าทำไมจะต้องเลียวขนาดนี้หรือว่าทำไมจะต้อง
เออ เก็บรายละเอียด
หนักขนาด
ต้องขนาด
อะไรขนาดนี้
นี้
มันเป็นเรื่องแรกของเราด้วย แล้วก็เป็นการเล่นคู่กับเจฟที่
ค่ะ
สองคนมันจะมีเคมีบางอย่างที่ถ้าดึงออกมาได้แล้วมันดีมากๆเลยในเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้มันออกมาปังมากๆอะไร
อืมอืม
เออ
เงี้ย
อืม
กับเจมที่ partner ด้วยกันโอเคใช่ไหมแบบเวิร์กช็อปเรา work
นั่นเป็นคนตลกอ่ะใช่แต่แบบตอนแรกเราไม่รู้เราก็มีความแบบว่าเก้ๆกังๆยังไม่กล้าคุยกันอะไรเงี้ยแต่พอได้คุยแล้วก็คือแบบว่าเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าน่ารักมากๆอย่างการส่งบทหรือการ
เออ
พักเบรกแล้วมาชวนคุยแบบ relax กันอะไรเงี้ยก็น่ารักมากๆค่ะ
แล้ววันนี้เคมีมันลงตัวแล้วหรือยัง
คิดลงตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม
เข้ากันสบายๆละ
สบาย
เออแต่ว่าบทไม่สบายนะ
เจอหน้ากันก็จะแบบ แต่นิดนึงนิดนึง
เออมันยังมีปัญหาอย่างอื่นอยู่ไหมที่ต้องปรับจูนเพราะด้วยความที่ปีที่แล้วก็กลัว PM ปีนี้เจอแดด
อ๋อใช่จริงๆหนูก็ห่วงทั้งตัวเราแล้วก็แฟนคลับด้วยเวลาไปเจอกันหน้างานก็พยายามระมัดระวังในเรื่องของฝุ่นกันด้วยอะไรเงี้ยอย่างเราปอดเราก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบว่าไปไหนมาไหนก็คือระมัดระวังในการกลับมาใส่แมสกันอีกครั้งหนึ่ง
แสดงว่าคำว่าอิงฟ้าทำได้ทุกอย่างไม่เกินจริงสำหรับคำนี้
หนูไม่เกรงใจเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูมากเลยว่ามันโอ้โห
เออ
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 เออเออเออ
ค่ะ
เออเออ
ผ่านปีหน้าไปได้ใน part ของการแสดงหนูว่าไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วสำหรับหนูอ่ะ
เออแสดงว่าก็คือสมมงตำแหน่งมหาชนเต็มที่เพราะว่าก่อนหน้านี้เราบอกว่าเรากดดันกับคำนี้แต่พอถ้าเราผ่านสองเรื่องนี้ไปเราก็สม
เออ
ฉลุยเลย
มง
ค่ะก็ขอให้เป็นแบบนั้น
เออ เออจริงๆเคยให้สัมภาษณ์ว่ากดดันกับคำนี้คำว่ามหาชนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ เพราะว่าอย่างปี2ปีที่ผ่านมามันก็มีทั้งกระแสที่ดีหรือไม่ดีมีดราม่าเรียกว่ารายวันเลยก็ว่าได้อะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีความเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่หรือว่ามีกฎเกณฑ์ในการของความเหมาะสมอะไรควรไม่ควรซึ่งบางทีเราก็ยังอยู่ในวัยที่แบบการใช้ชีวิตมีแบบเกินบ้าง
จ้ะ จ้ะ อ่า เออ
หลุดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีสติให้มากกว่าคนปกติทั่วไปนิดนึงมันก็จะมีความกดดันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ตอนนี้ดิวกับมันได้แล้วเนาะ
ก็ได้บ้าง
หรือว่าที่ผ่านมามันเคยคิดอยากจะแบบว่าเว้นวรรคมันแป๊บหนึ่งมะ
พักเบรกไหม
กับคำว่ามหาชน
หนูว่าต้องขอบคุณตัวละครบางกอกคณิกาแล้วก็ The Marriage หนังอะค่ะที่มันทำให้เหมือนไปปลุกอะไรบางอย่างในตัวหนูที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่เริ่มที่จะสู้คนแล้วก็ ช่างแม่งได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกับทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเพราะว่าปกติความเป็นอิงฟ้ามันก็จะ
อ๋อ
ค่ะค่ะแบบช่างมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ มาเริ่มเวิร์กช็อปหรืออยู่กับตัวละครมากๆก็ทำให้เรารู้สึกในมุมอีกมุมหนึ่งของเราที่เราไม่เคยเอาออกมาใช้เลยจากคำว่าช่างมันกลายเป็นแบบช่างแม่งเลยอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่าย
อืม เออ
ก็คือพูดง่ายงานทำให้เราปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ขึ้น ใช่อย่างบางทีมันมีเรื่องอะไรกระจุกกระจิกแบบนิดหน่อยเราก็รู้สึกว่าแบบช่างมันช่างมันช่างแม่งอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
อ่า ก็เมื่อก่อนมหาชนก็คือเสียงกับคนชอบเลยแต่ณวันนี้ความหมายของเราคำว่ามหาชนมันคืออะไรพอณวันนี้มันกลั่นกรองทุกอย่างผ่านประสบการณ์มา
หนูว่ามันคือ การ ชนะใจคนมากกว่า มหาชนจริงๆมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งหรือว่าเป็นแบบว่า ตำแหน่งสูงสุดอะไรมากมายแต่ว่ามันคือการชนะใจคนแต่ว่าก่อนชนะใจคนอื่นก็ต้องชนะใจเราเองก่อน
อืม
แล้วก็เป็นการเป็นตัวของตัวเองที่คนจะจำได้ หนูว่าหนึ่งสิ่งที่ตลอดจะ2 ปีกับการเป็นมิสแกรนด์มาก็น่าจะเป็นในเรื่องของความ เป็นตัวเองอะ
อืม
หลายๆคนอาจจะงงว่านางงามอย่างบางทีมี drink แอลกอฮอล์บ้างมีนู่นนี่นั่นภาพก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่เคยมีแต่ว่าบางทีเราพยายามนำเสนอให้เห็นใน
อ่ะ
part ของการทำงานและชีวิตจริงของเราว่าเราเป็นยังไงก็มันก็มีความแบบจริงใจอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะไม่งั้นพี่ฟ้าถ้าอยากจะให้เยาวชนเอาเราเป็นตัวอย่างเราอยากให้เขาเอาเราเป็นด้านไหน
ความพยายามดีกว่า
อืม
มีทั้งดีและไม่ดีเราเชื่อว่าเด็กสมัยนี้ฉลาดถ้าเล่นโซเชียลได้ไวก็คือฉลาดแล้วเขาจะแยกแยะออกว่าอันไหนควรทำตามและไม่ควรทำตาม
อืม
เพราะฉะนั้นใน part ที่ควรทำตามก็อยากให้ ใช้ความอดทนและความพยายามหรือความใจเย็นการมีสติในการใช้ชีวิตอะเอาออกมาใช้หรือเอามาแบบว่าเป็นแบบอย่างได้
อืม
อ่ะพี่ฟ้าควรถามเรื่อง gossip อะไรนิดหน่อยแบบว่าที่ไปบางคนไปจิ้นกับแบมแบมแบมน้องแบม
ไอ้
แบมแบม
น้องแบมน้องแบม
ไอ้อิง
ตกใจ
ใช่ไหม
อิงแบม
อิงแบมค่ะ
เอ้ยแบมเออคนก็อ่านแฟนคลับบางกลุ่มอาจจะไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยลูก
แต่บางกลุ่มก็ happy เรา
เออยังไงดี
รู้สึกยังไงกับแฮชแท็กนี้
หรือมันคุมไม่ได้หรือว่า
ใช่หนึ่งสิ่งหนึ่งแรกเลยคือคุมไม่ได้ห้ามความคิดคนห้ามไม่ได้เพราะว่าเราจะไปบอกคนว่าแบบว่าเฮ้ยอันนี้เราชอบหรือเราไม่ชอบหรือเราอยากให้ทำหรือไม่อยากทำมันไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนซึ่งแน่นอนว่าบางสิ่งที่เราทำมันจะมีทั้งคนที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้อง
เออ จ้ะ
อ่าฮะ
ให้แบมสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านบางที จุดที่หนูเองหนูก็เคยเป็นตอนประกวดนางงามแล้วก็มีคนไม่ชอบเรื่องคู่จิ้นก็มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทำ หน้าที่ของตัวเองในการประกวดเป็นผู้เข้าประกวดให้เต็มที่ที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วก็คือยังไงเราไม่มีการแบบว่าจะมาให้คะแนนพิเศษหรือจะมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานตัวเอง ส่วนเรื่องของการจิ้นก็เอาที่ทุกคนมีความสุขละกัน แค่อย่าไม่เบียดเบียนกัน แล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงในโซเชียลก็พอ
หลายคอมเมนต์ก็แรงมากที่จะไปว่าน้องอะครับว่าไม่อยากได้
ได้เห็นบ้างได้เห็นบ้างจริงๆก็รู้สึกสงสารนะเพราะว่าน้องมันก็ยังใหม่แล้วเราก็ยังไม่ได้เห็นว่าน้องมันจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่า มันอะไรขนาดนั้นน่ะแค่เป็นงานที่เราไปร่วมงานด้วยกันร้องเพลงแล้วคนชื่นชอบใน part ของการร้องเพลงระหว่างแบมไพลินซึ่งน้องเขาเป็นศิลปินมาอยู่แล้ว แล้วเราตัวหนูเองหนูก็เคยได้ติดตามผลงานน้องมาก่อนในเพลงในอะไรเงี้ยเพลงที่เราชอบเพลงน้องอ่ะก็ได้มีการแบบขึ้นไปร้องเพลง เราว่ามันเป็น moment ใน part ของการมีความสุขในด้านศิลปินมากกว่าส่วนตัวหนูกับน้องก็เป็นพี่น้องกันที่เรารู้สึกเอ็นดูน้องมันมากกว่า
หรือเราต้องถอยออกมาไม่ยุ่งกับใครเลยอย่างงี้ไหมไม่ต้องขนาด
เหนื่อยเหมือนกันนะบางทีอ่ะเพราะว่าบางทีเหนื่อยงานมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราบางทีเราหยิบโทรศัพท์มาเล่นบางทีเราอยากจะเจอ
เออ
energy ที่มันเป็นแบบพลังบวกบางทีก็จะเจออะไรที่มันแบบยุบยิบหรือจุกจิกหัวใจก็มีแบบซึ่งบางทีก็อธิบายให้คนเข้าใจไม่ได้100%อยู่แล้ว ก็ได้แต่ปล่อยไปแล้วก็บอกน้องว่าแบบเออผ่านมันไปให้ได้ แล้วก็พิสูจน์การพิสูจน์ตัวเองด้วยความสำเร็จอ่ะเป็นสิ่งที่ชนะคนอื่นคำดูถูกได้อยู่แล้ว
สุดท้ายก็ช่างมันอะเนาะ
ช่างมัน
นั่นแหละแบมก็เอาคำที่ไปพูดคือช่างแม่ง
ก็คือ
ช่างแม่งมัน
ในบทหนังนะช่างมันอิงฟ้าไม่ได้พูด
เอ็นดูเหอะไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรหรอกทุกคน
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณค่ะ